ไหนวะ จริงๆบ้านบ้านคนเหรอเนี่ย นี่นี่อะไรวะเนี่ย โห บ้านคนใช่ไหม ไฮโซอ่ะ ไม่ใช่ เฮ้ย เจอแล้ว สวัสดีครับ นี่คือรายการไร้สาระชมบ้าน อาจจะไม่รู้ว่านี่บ้านใครฮะ ไปดูกันดีกว่าว่าบ้านใคร ไปดูกัน ดูเขาเปิดยากเชีย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย สองทางเลย ทางนี้หรือแบบนี้